สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรไร่มัน วันนี้ผมมีพันธุ์มัน ที่ผมไม่รู้จัก มา พอดีผมไปเจอใน ตรงจอมปลวกข้างไร่ มัน ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร ผมเห็นต้นมันสวยดี ต้นมันจะออกสีเหลืองๆก้านจะออกแดงๆแต่ผมไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรระยองไหนแน่ ยังจำแนกไม่ถูก ผมก็เลย เห็นมันสวยดีผมก็เลยลองเอามาเพาะดูครับ ลองเอามาปลูกดู เนี่ยครับมันจะออกลักษณะอย่างเงี้ย ก็ยังไม่เชี่ยวชาญพอ เพื่อนๆเกษตรกรท่านใดที่ว่ามีความเชี่ยวชาญ ลอง ขอคำสรุปให้ผมหน่อยว่ามันเป็นพันธุ์อะไรเพราะ ถ้ามันสวยผมถ้ามันหัวดี ผมก็จะได้ เอาไว้ขยายพันธุ์ต่อไปครับเพราะว่า ชอบตรงที่ว่าต้นมันตรงสวย ใบมันเหลืองแต่ว่าหัวยังไม่แน่ใจเพราะว่า มันเห็นมันเกิดในจอมปลวก ข้างๆไร่สองสามต้น ก็เลยตัดมาลองปลูกดูเนี่ยครับ เมื่อวานก็ เอาปุ๋ยมาใส่ ได้ แต่ไม่รู้เขาเรียกอะไร ลองหาดูใน YouTube ก็ ยังหาไม่เจอ ไม่รู้พันธุ์อะไรแน่ ถ้าใครมีความเชี่ยวชาญด้านนี้ สรุปให้ผมหน่อย ว่ามันคือพันธุ์อะไรครับ ขอบคุณครับ